พังงาภูพานเฮ พืชเศรษฐกิจตัวใหม่ต้นกำเนิดพันธุ์จากป่าแอมะซอนคุณค่าทางอาหารเพียบนำมาประกอบอาหารพื้นบ้านหลากหลายเมนู ผู้สื่อข่าวรายงานว่าที่บริเวณสวนลุงจี๊ดหมู่ 4 บ้านพรุใหญ่ตำบลกระโสมอำเภอ ตะกั่วทุ่งจังหวัดพังงานายกฤษดา ณ นครหรือลุงจี๊ดเกษตรกรเจ้าของสวนได้นำสื่อมวลชนลงพื้นที่ภายในสวน มีพื้นที่จำนวน 10 ไร่ซึ่งเป็นสวนผลไม้ผสมผสานส่วนใหญ่เป็นทุเรียนหลากสายพันธุ์เน้นหนักพันธุ์พื้นบ้าน เช่นเดียวกับผลไม้อื่นๆ เช่นขนุนจำปาดะชมพู่และพันธุ์ผลไม้ต่างประเทศเช่นลำไยคริสตัลเงาะลิ้นจี่เอบิลและที่เป็นกระแสมาแรงคือต้นภูพานเฮทางลุงจี๊ดได้พาสื่อมวลชนเข้าสวนจากนั้นได้ตัดหน่อภูพานเฮเป็นวัตถุดิบประกอบอาหารพื้นบ้านของคนใต้ อย่างแกงส้มไข่ปลาริวกิวแกงไตปลาและผัดหน่อภูพานเฮกุ้งสดรสชาติถูกลิ้นถูกปากเป็นอย่างยิ่ง นอกจากนี้ยังทราบว่าหน่อภูพานเฮสามารถนำมาทำเป็นส้มตำส่วนประกอบของยำและเมนูอื่นๆอีกมากมาย โดยนายกฤษดา ณ นครเจ้าของสวนลุงจี๊ดพื้นที่ 10 ไร่หมู่ 4 พรุใหญ่ตำบล กระโสมอำเภอ ตะกั่วทุ่งจังหวัดพังงากล่าวว่าไม้สำหรับบริโภคตอนนี้ที่เป็นกระแสมาแรงคือต้นภูพานเฮสามารถบริโภคผลและหน่อในสวนลุงจี๊ดตนเองนำมาปลูกประมาณกว่า 100 หน่อขณะนี้ผลยังไม่สุกส่วนหน่อภูพานเฮให้ผลผลิตแล้วและกำลังทยอยออกหน่อมาเรื่อยๆส่วนผลสามารถนำมารับประทานได้เช่นกันแต่ตอนนี้ในสวนผลยังไม่สุกที่ผ่านมาผลถือว่าให้รสชาติดีและสามารถทำเมนูทั้งอาหารคาวและหวานได้หลากหลายเช่นกันสำหรับสรรพคุณประโยชน์ของภูพานเฮหลักๆคือโปรตีนนอกจากนั้นยังมีสารที่บำรุงร่างกายอีกหลายอย่างกระทั่งมีการนำมาเป็นเมนูอาหารเพื่อบำรุงร่างกาย ในขณะนี้จึงมีการปลูกกันมากยอมรับว่าต้นกล้าของภูพานเฮในปัจจุบันมีราคาสูงตนเองต้องสั่งมาจากจังหวัดสกลนครคาดว่าปลายปีนี้สามารถรับออเดอร์จากร้านอาหารเพื่อทำเมนูต่างๆกระจายสู่ผู้บริโภคได้ปัจจุบันมีการซื้อขายหน่อภูพานเฮในราคากิโลกรัมละ 160 บาทซึ่งผู้บริโภคสามารถรับประทานทั้งแบบสดและประกอบอาหารเมนูต่างๆรสชาติเช่นเดียวกับยอดมะพร้าวแต่จะมีความหวานกรอบมากกว่า ต้นภูพานเฮมีชื่อทางวิทยาศาสตร์ว่าแบคทริสกาซิปาจัดอยู่ในตระกูลปาล์มที่มีถิ่นกำเนิดในป่าเขตร้อนของอเมริกากลางและอเมริกาใต้ลักษณะใบเรียวยาวปลายใบแหลมเหมือนใบปาล์มหรือใบหมากสามารถใช้ทำชาและสีผสมอาหารได้ต้นมีลักษณะเรียวสูงมีความแข็งที่สามารถทำเฟอร์นิเจอร์ได้มีลายสวยส่วนยอดสามารถรับประทานได้มีรสชาติหวานนิดๆกรอบกินได้ทั้งสดและปรุงสุกผลมีลักษณะค่อนข้างกลมตูดเรียวผิวเป็นมันผลสดสีเขียวผลสุกสีส้มรสชาติหวานมันคล้ายเกาลัดมีทั้งพันธุ์ที่มีเมล็ดและไม่มีเมล็ดใบมีโปรตีน 17.4 ยอดมีโปรตีนสูงถึง 22.47 ต่อ 100 กรัมในน้ำหนักแบบแห้งต้นภูพานเฮสามารถปลูกและเจริญเติบโตได้ในทุกภาคของไทย
ผัดน้ำหอย ครับเยี่ยมครับเยี่ยม คนใต้นะครับเป็นการนำมาแกงส้มนะครับกับไข่ปลาริวกิว ใช้ยอดภูพันเทนะครับแทนหน่อไม้ ครับ อร่อยครับ อร่อย เมื่อ 3 ปีที่แล้วมานะครับ ทุเรียนผมหมอนทองตายเยอะ จากเกิดโรคระบาดไฟทอปธอรา ผมก็คิดหา เอ๊ะ พืชอะไรที่มันมาทดแทนทุเรียนได้ ก็เลยซื้อภูพานเฮมา 150 ต้น อย่างที่เห็นอยู่ข้างหลังนั่นนะครับ ปรากฏว่า ผ่านไป 3 ปี มันก็เริ่มมีลูกเยอะครับ แล้วก็ ทั้งหน่อทั้งลูกก็อร่อยนะครับ แล้วก็มีเป็นพืชที่มีอาหาร สารอาหารทั้งโปรตีนอะไรสูงครับ เป็นพืชที่น่าสนใจตัวหนึ่ง แล้วก็ มันจะดีกับสุขภาพนะครับ ผมทานดูเองแล้วก็ทั้งรสชาติทั้งคุณภาพก็เป็นพืชที่น่าสนใจครับ การดูแลต้นภูพานเฮเป็นพืชตระกูลปาล์มที่ดูแลไม่ยากครับ เขาจะมีโรคเขาค่อนข้างจะน้อย ที่พบอยู่ตรงนี้ก็คือแอนแทรคโนสนะครับ คือพืชที่มีเชื้อรานะครับ ภาคใต้ ความชื้นเยอะ แล้วก็ผลของภูพานเฮที่มาเห็นตอนนี้ก็คือกระรอกเข้ามาเจาะผล
แต่จะเติบโตได้ดีในดินร่วนชอบน้ำปานกลางชอบชื้นแต่ไม่ชอบแฉะชอบแดดตลอดทั้งวันสามารถปลูกตกแต่งสวนบ้านสวนสาธารณะได้หากชื่นชอบต้นไม้ลักษณะคล้ายต้นปาล์ม พรชัย แซ่อียอว BC News ข่าวภาพ